ในขณะที่เรานั่งสมาธิท่านมานิมิตให้เห็นในรูปลักษณะท่าทางตีตะโพนขยับเขยื้อนเคลื่อนกายไปมาอากัปกิริยาของท่านนี้มีความเมตตาแล้วก็ยิ้มแย้ม
มีเสียงกระซิบบอกว่ามึงจุดธูปขอกูนะถ้าพ่อแก่ศักดิ์สิทธิ์จริงพ่อแก่ออกทะเบียนรถให้หน่อยสองคันงวดนั้นได้ไปล้านกว่าบาทสองคันออกจริงๆตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จะครบสามปีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเกือบหกล้านบาทแล้วที่นี่ก็คือเหมือนเป็นดินแดนที่มีความศักดิ์สิทธิ์พลิกฟื้นชะตาด้วยบารมีพ่อแก่
พ่อแก่องค์ประถมมีดำริในการจัดสร้างเมื่อประมาณสามปีที่แล้วการจัดสร้างไม่ใช่เหตุบังเอิญท่านมานิมิตให้เห็นในรูปลักษณะท่าทางตีตะโพนขยับเขยื้อนเคลื่อนกายไปมาอากัปกิริยาของท่านนี้มีความเมตตาแล้วก็ยิ้มแย้มเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นที่ประจักษ์บุญญานุภาพของท่านที่ลูกหลานมากราบมาไหว้ขอพรและประสบความสำเร็จซึ่งองค์จริงๆองค์ปฐมองค์ประธานได้สร้างขึ้นมาเป็นปูนเมืองเพชรบุรี
ย้อนรอยไปวันนั้นได้เกิดเหตุการณ์ก็คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปี หกห้า ได้สร้างพ่อแก่องค์สีทองขึ้นมาเป็นครั้งแรกแล้ววันนั้นจัดงานพิธีพุทธาภิเษกมีเสียงกระซิบบอกว่ามึงจุดธูปขอกูนะเราก็เอ๊ะแปลกใจเราก็ลองขอความศักดิ์สิทธิ์กับพ่อแก่ดูซิว่าจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนเราก็จุดธูปแล้วก็บอกว่าถ้าพ่อแก่ศักดิ์สิทธิ์จริงพ่อแก่ออกทะเบียนรถให้หน่อยสองคันซึ่งเราก็คิดในใจอยู่แล้วว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกแต่ปรากฏว่าวันนั้นวันที่สองพฤษภาออกข้างล่าง Fortuner เลขท้ายหกห้าข้างบนป้ายแดงศูนย์หนึ่งเก้างวดนั้นได้ไปล้านกว่าบาทสองคันออกจริงๆก็เลยทำให้ชื่อเสียงเรียงนามของพ่อแก่นะล่ำลือไปตั้งแต่วันนั้นเลยว่าอาจารย์ทองเอกได้โชคจากพ่อแก่ที่มีนามมงคลว่าเงินล้านทันตาเห็นจริงๆ
ระยะทางพิสูจน์ศรัทธาของเราที่เรามีกับองค์พ่อแก่ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวที่ลูกหลานบูชาองค์พ่อแก่เพชรหลูกันเทิดทูนท่านไม่ได้บูชาเพื่อความลุ่มหลงงมงายแต่เป็นการบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและเป็นการเชิดชูบารมีครูบาอาจารย์ลูกหลานที่มีความนับถือมีใจที่ศรัทธาไม่คลอนแคลนและมีศรัทธาที่ตั้งมั่นจริงจังตั้งใจก็ให้เป็นที่ประจักษ์
สามปีที่แล้วพุทธาภิเษกขึ้นมาพ่อแก่ดังข้ามคืนจนถึงวันนี้ตั้งแต่พ่อแก่ได้สถิตและย้ายมาอยู่ณอุทยานพ่อแก่เงินล้านธรรมอุทยานสวนป่าสิงหวัฒนานุสรณ์ผู้คนยังไม่ซาไปเลยชื่อเสียงเรียงนามของพ่อแก่เงินล้านแผ่กระจายล่ำลือไปปากต่อปาก
มาจากบุรีรัมย์เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็ฝันค่ะฝันเห็นว่าได้มาฝันเห็นเศียรพ่อแก่ตั้งแต่ต้นปีเลยก็ได้มาสี่งวดรวมๆแล้วก็หลักแสนค่ะหลักแสน
ผมก็ขอพรจากพ่อแก่ก็ได้เงินหลักแสนอยู่มาครั้งนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาขอโชคใหญ่หลักล้าน
มาจากจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเมื่อคราวที่แล้วว่าขอพ่อแก่ค่ะเหตุไม่คาดคิดเลยอะค่ะถูกรางวัลที่สองสองใบแล้วก็ถูกอีกรางวัลหนึ่งรางวัลที่สามก็คือถูกในงวดเดียวเลยก็ประหลาดใจเหมือนกันค่ะทั้งๆที่ก็ไม่เคยถูกมาก่อนแต่ว่าพอมาที่เนี่ยรู้สึกสัมผัสได้ว่าท่านนะมีอยู่จริงค่ะ
เมื่อก่อนผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยแต่จนมาที่เนี่ยคือขอปู่เนี่ยขอให้ลูกมีโชคมีลาภลูกขาดสนเงินเดือนไม่พอใช้นึกถึงปู่
ก็
บอกปู่บอกว่าขอให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ลูกได้ได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้ ถ้าได้ก็จะกลับมาทำบุญสองคนก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหกหมื่นแล้วก็หนูจะได้มาตลอดสองหมื่นสามหมื่นหนูจะได้มาตลอดกลับไปก็จะได้กลับมาก็จะวนอยู่อย่างนี้ตลอด
รู้สึกดีค่ะแววตาท่านเมตตามากบางทีเราไหว้ๆไปไงพี่มันรู้สึกอิ่มมันปิติหนูก็มาลงหน้าหน้าทองอยากได้โชคได้ลาภอยากเปลี่ยนชีวิตบ้าง
อีกหนึ่งไฮไลท์มูที่สำคัญนะครับเมื่อมาเยือนอุทยานพ่อแก่เงินล้านต้องมาที่จุดนี้เลยนะครับเป็นการลงพันลักษณ์หน้าทองเสริมเสน่ห์เรื่องราวของเมตตามหานิยมครับ
ตอนแรกผมดูในโทรศัพท์ก่อนแล้วผมก็บอกพอได้ดังที่เราคิดแล้วก็มามาเจอมาแล้วแล้วกลับไปก็มีโชคอีกก็กลับมาอีกรอบที่แล้วได้ประมาณหมื่นแปดรอบนี้ได้สามหมื่นกว่าได้เยอะกว่าเก่าอีกครับมาอีกรอบหนึ่งผมนับถืออยู่แล้วนับถือพ่อแก่อยู่แล้วครับผมก็เลยเชื่อ
เราอยากจะเผยแพร่บารมีพ่อแก่องค์เนี้ยให้ทุกคนได้รู้จักให้คนที่เขาเดือดเนื้อร้อนใจให้เขามาพึ่งพิงอาศัยเราไม่คิดหรอกว่าเราจะได้เงินล้านตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จะครบสามปีเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเกือบหกล้านบาทแล้วสิ่งสำคัญที่จะขอพรพ่อแก่ตั้งจิตดีๆแล้วมองไปที่ตาพ่อแก่เพราะดวงตาพ่อแก่เหมือนมีชีวิตการแก้บนพ่อแก่ให้สำเร็จนั่นคือการบนด้วยทองแท่งเพราะว่าทองแท่งจะนำไปสร้างพ่อแก่เงินล้านองค์ใหญ่เหมือนเราเนี่ยได้สร้างพ่อแก่เวลาเราตกต่ำเรามีเรื่องอะไรพ่อแก่ก็กลับมาสร้างเราพลิกฟื้นชะตาด้วยบารมีพ่อแก่
เราสร้างองค์พ่อแก่เนี่ยจริงๆสร้างเป็นเพียงอนุสรณ์เอาไว้ให้รำลึกนึกถึงบารมีครูบาอาจารย์ให้ได้มากราบสักการะเพื่อเป็นนิมิตเครื่องหมายและเป็นสถานที่สถิตเป็นมงคลศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่คู่กับผืนแผ่นดินแห่งนี้ก็อยากจะฝากศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านเอาไว้ว่าเมื่อเรามีศรัทธาในการบูชาเรามีความเชื่อก็ขอให้อย่าละทิ้งหลักธรรมคำสอนของพระศาสนาที่เป็นแนวทางในการทำให้เราพ้นจากความทุกข์การมูการไหว้ต่างสิ่งต่างๆของเราจะอยู่ในหลักอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้องและดีงามจะไหว้จะมูอะไรก็แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายแต่อยากให้โยมมีสติมีปัญญาเรื่องของการบูชาก็ให้พิจารณาดูให้ดีเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลส่งเสริมกำลังใจโยมให้เจริญดีเจริญยิ่งต่อไปนั่นเอง
และนี่ก็คือเรื่องราวของพ่อแก่เงินล้านตีตะโพนเรียกทรัพย์หนึ่งเดียวของเมืองไทยส่วนพ่อแก่องค์นี้องค์ใหญ่จะสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับแต่แน่นอนว่าที่นี่คือหมุดหมายทางความเชื่อของพี่น้องสายมูจากทั่วทุกสารทิศอุทยานพ่อแก่เงินล้านอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยาครับ